สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเรื่อง My Hero Academia นะครับ และวันนี้หัวข้อผมก็คือ ประวัติตัวละคร Endeavor นะครับอ่าถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็เตรียมตัวรับชมกันได้เลย ไปกันเลยครับ Todoroki Enji หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Endeavor ข้อมูลส่วนตัวของเขานะครับ เกิดวันที่ แปด สิงหาคม ในมังงะเรื่อง Vigilante My Hero Academia Illegals ตอนนั้นเขามีอายุแค่ สี่สิบสาม ปีเท่านั้น แต่ว่าพอมาใน My Hero Academia ซีซั่นหนึ่งนะครับ เขามีอายุ สี่สิบห้า ปี และตอนซีซั่นที่ สี่ เขามีอายุ สี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร หนัก หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัม ผมสีแดงเข้ม ตา สีเขียว ผสมปนสีฟ้า น้ำทะเล เลือดกรุ๊ป เอ บี อัตลักษณ์ เปลวไฟแห่งนรก Endeavor ได้ขึ้นมาเป็นฮีโร่อันดับสอง ตั้งแต่เขาอายุได้เพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง แต่ว่าเขาก็ต้องมีชะตากรรมที่ตามหลังออลไมท์อยู่เสมอมา และเขาครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำไม ทำไมต้องตามหลังออลไมท์ ทำไมเขาถึงยังไม่เป็นที่หนึ่ง แต่โดยส่วนตัวนะครับที่ผมดูตัวลักษณะของ Endeavor นะครับ คือ Endeavor เนี่ยครับเขาเป็นคนที่เคร่งขรึมเคร่งเครียดนะครับ จึงทำให้บรรยากาศรอบตัวของเขานะครับ ไม่ได้ดูสนุกสนาน แล้วก็ดูแบบว่ารู้สึกปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เหมือนกับตัว All Might นะครับ เพราะว่า All Might เนี่ยบรรยากาศรอบตัวของเขานะครับ มันทั้งสนุกแล้วก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยพอ All Might มาถึงเนี่ยแบบมันต้องช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า All Might เนี่ยก็คอยที่จะพูดประจำเลยนะครับ ว่าแบบเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าฉันมาแล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องช่วยได้อย่างแน่นอน อ่า อะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่า Endeavor เนี่ยเขาไม่ได้มีคำพูดที่แบบว่ามันดูดีแล้วก็ดูแบบยังไง มันเป็นเหมือนเอกลักษณ์นะครับ ว่าไปถึงแล้วแบบเออเนี่ยต้องแบบช่วยได้อย่างแน่นอนอะไรอย่างงี้นะครับ ในช่วงที่ Endeavor นะครับเขาเป็นที่สองตลอดมาใช่ไหมครับ ตั้งแต่เขาอายุ ยี่สิบ เนี่ยครับ แล้วทีนี้ Endeavor ก็มีลูกนะครับ ก็คือโชโตะครับ ที่ครึ่งหนึ่งเป็นน้ำแข็งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นไฟนะครับ Endeavor ก็เลยฝึกฝนโชโตะเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มาก้าวข้ามผ่าน All Might ของเรานะครับ แต่ว่าก็กลายเป็นว่าเหมือนวิธีการสอนลูกของเขานะครับ จะเป็นวิธีการที่ผิดนะครับ คือเหมือนมันไม่ได้เป็นการสอนลูกครับ เป็นการที่ยัดเยียดความคิดให้ลูกว่านายต้องแข็งแกร่ง นายต้องแข็งแกร่งแบบว่า คือจริงๆแล้วโชโตะอาจจะ ไม่มีเวลาในวัยเด็กที่มีความสุขเลยนะครับ เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยเอาแต่เคี่ยวเข็นคอยสอนการต่อสู้นู่นนี่ แต่ว่า ในอีกแนวคิดหนึ่งถ้า โตขึ้นมาแบบอยากจะเออแค่ด้านต่อสู้ แต่ว่าในตอนที่เข้าโรงเรียน ยู เอ เนี่ยครับพลังของโชโตะเนี่ยแล้วก็ทักษะด้านอื่นของโชโตะนะครับก็ถือว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าโชโตะเนี่ยก็ได้รับการฝึกฝนจากคุณพ่อของเขานะก็คือ Endeavor นะครับมาอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ ในอนิเมะนะครับซีซั่นที่ สาม ของ My Hero Academia นะครับหลังจากที่ All Might ได้สู้กับ All for One แล้วนะครับ All Might ก็ได้ปลดเกษียณตัวเองนะครับลงจากตำแหน่งอันดับหนึ่งนะครับและทีนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ Endeavor ก็จะมาขึ้นแทนเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับและทีนี้พอ Endeavor ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งปุ๊บ Endeavor ก็แบบว่า เหมือนมีความรู้สึกที่แบบว่า อืม เออ ได้เป็นที่หนึ่งแล้ว แล้วไงต่อ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สามารถ ก้าวข้ามผ่าน All Might ไปได้ ที่มันได้ขึ้นที่หนึ่ง เพราะว่า All Might ขอลงเอง อะไรอย่างนี้นะครับ ในช่วงแรกๆ Endeavor ก็ถือว่าสับสนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในช่วงแรกๆ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ Endeavor ก็พยายามใช้ชีวิตของตัวเองไปนะครับ ไปเรื่อยๆ ทำภารกิจอะไรไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าเรียกร้องกระแสของตัวเองนะครับ จากเหล่าผู้คนนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเชื่อมั่นประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยทำไปทำมานะครับ ตัว Endeavor เนี่ยก็แบบไปที่ไหนคนก็แบบว่ายังไม่ค่อยที่จะไว้วางใจว่าที่จะให้เป็นฮีโร่อันดับหนึ่งแทน All Might นะครับ Endeavor ก็เลย มีไปปรึกษา All Might นะครับ ก็ในซีซั่นที่สี่นะครับ Endeavor ก็ไม่ได้ไปปรึกษา All Might นะครับ แล้วทีเนี้ยก็เหมือนกับคุยว่าเฮ้ยเออแกทำยังไงวะให้เป็นอันดับหนึ่งแล้วแบบคนมันที่จะเชื่อนะครับ ตอนนี้ซีซั่นที่สี่นะครับในต้นปีสองพันสิบเก้าเนี่ยครับยังเป็นตัวมังงะอยู่นะครับในเป็นอนิเมะยังไม่ออกนะครับ ก็เลยทีนี้ครับตัว Endeavor ได้ไปคุยกับ All Might ก็แบบเออคุยไปคุยมาแล้วก็แบบเหมือนต้องหาเอกลักษณ์ในตัวเองให้ได้ครับนี่ครับที่ผมบอกว่า Endeavor เนี่ยได้ไปคุยกับ All Might นะครับ ก็ทีนี้ครับ Endeavor ก็ต้องมาหาเอกลักษณ์ของตัวเองที่ว่าเฮ้ยจะทำยังไงนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ผู้คนเนี่ย เชื่อมั่นในตัว Endeavor นะครับว่าจะเป็นที่หนึ่งได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวตอนซีซั่นที่สี่นะครับที่ Endeavor ได้ชนะตัววิลเลียน แล้วก็ได้บาดแผลมานะครับ คือพอชนะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ยกมือขึ้นมาครับ แต่ว่าจะเป็นมือคนละข้างกับที่ All Might ยกเวลาที่จะชนะนะครับ ตอนที่ซีซั่นที่สี่นะครับ Endeavor เนี่ยจะมีบทบาทเป็นอย่างมากเลย แต่ว่าในซีซั่นที่ หนึ่ง สอง สาม Endeavor จะยังไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับ จะมีบทบาทสำคัญสำคัญเลยก็คือซีซั่นที่สี่นะครับ เพราะว่า All Might ได้ลงไปแล้ว แล้วทีนี้ Endeavor ก็ได้ขึ้นมาแทน ตัวซีซั่นที่สี่นะครับ Endeavor เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า Endeavor เนี่ยเขา โตแบบว่าคือเขาอาจจะแบบแบกรับภาระในการเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าก็ต้องมาทำอะไรหลายๆอย่างแทน All Might คือไม่ใช่อะไรหลายๆอย่างหรอกครับ แทบจะทำทุกๆอย่างเลยนะครับ แทนตัว All Might และทีเนี้ยพอที่เขาเป็นอันดับหนึ่งปุ๊บ เขาก็ต้องแบบ จัดการตัว villain ให้ได้หมดใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ในตอนซีซั่นที่สี่นะครับ มันจะมี villain ตัวหนึ่งอ่ะ เป็น villain ที่แบบว่าเป็นเพาะพันธุ์เลยสายพันธุ์ใหม่เลย ก็คือโหดแบบโหดจัดเลย มีพลังหลายอย่าง ฟื้นตัว แล้วก็ก๊อปปี้อะไรหลายอย่างเลยใช่ไหมครับ ทีเนี้ยตอนตอนที่กำลังสู้อยู่นะครับ คือ Endeavor เนี่ยก็บาดเจ็บมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็มีคนพูดประมาณแบบ เฮ้ย มันก็แค่ villain แบบว่ายังไงอะโนมุไม่ใช่หรอ ทำไมจัดการไม่ได้ คือแต่จากที่ผมดูนะ คือมันเป็นแบบซูเปอร์โนมุเลยนะ คือเป็นโนมุที่แบบโหดมากๆ แบบโหดจัดแบบขั้นอัปเกรดแล้วครับ แล้วทีนี้พอสู้เสร็จตัว Endeavor ก็ได้แผลมาที่ตานะครับ แล้วทีนี้พอสู้ชนะปุ๊บ Endeavor ก็จะได้เหมือนคะแนนเสียงนะครับทำให้คนรู้สึกว่าเออเนี่ยนะเราสามารถไว้วางใจ Endeavor ให้เป็นอันดับหนึ่งได้นะครับ อะไรอย่างนี้ ต่อมานะครับก็จะมาถึงข้อมูลรวมๆของ Endeavor กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเรื่องชุดของ Endeavor นะครับ ชุดของเขานะครับก็จะเป็นชุด bodysuit สีน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็จะมีไฟเนี่ยปกคลุมรอบๆตัวนะครับ ตัวหน้าอกของเขาก็จะมีไฟออกมานะครับ คือเอาง่ายๆครับ ผมว่าที่เขาทำให้มีไฟออกมาเนี่ยเพื่อที่จะดูมีความโหดนะครับ แล้วก็มีความน่าเกรงขามมากๆเลยนะครับ ก็ Endeavor ก็จะมีไฟอยู่รอบๆหน้านะครับ ก็จะทำให้เป็นคล้ายๆหน้ากากนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นเลยก็จะมีไฟฟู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 ส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าบูทที่มีไฟสุดเท่นะครับ ก็ในเรื่องของชุดสูทก็แค่นี้ครับ หลังจากที่ Endeavor ได้เป็นโปรฮีโร่อันดับหนึ่งแล้วนะครับ ชุดของเขาก็ได้ถูกออกแบบใหม่ ให้มันดูมีความเฉียบคมมากขึ้น มีความเฟี้ยวมากขึ้น ก็คือดูดีมากขึ้นในทุกๆด้านนะครับ ส่วนตัวหัวเข็มขัดของเขานะก็จะเป็นหัวเข็มขัดที่เขียนว่าไฟนั่นเองนะครับ เอาจริงผมก็แอบสงสัย Endeavor เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นโปรฮีโร่ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ นะครับ คือเขาเป็นอันดับสองเนี่ยตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ใช่ไหมจนเขามาอายุ สี่สิบห้า เนี่ย คือเขาก็ยังเป็นอันดับสองอยู่นะ คือเขาเป็นอันดับสองมานานมากแล้วนะ เขาคงแบบอาจจะแบบโดนคนอื่นแบบมองดูถูกว่าเออเนี่ยมันก็แค่อันดับสองอ่ะ เก่งไงก็แค่อันดับสอง แล้วจริงๆอ่ะผมคิดว่า Endeavor ก็อาจจะแบบเป็นคนที่ถือตัวมากอยู่นะ จนแบบว่าเฮ้ย ฉันต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาแบบลงที่ลูกเงี้ยก็กลายเป็นว่าต้องสงสารโชโตะเอานะครับ ว่าโชโตะเนี่ยโดนอะไรไปหลายอย่างมากๆเลยทีเดียว ไอ้เจ้าตัวโนโมที่ Endeavor ต้องสู้ในซีซั่นที่สี่นะครับ จะเป็นเหมือนโนมุที่แบบสุดยอดอัปเกรดใช่ไหมครับ ก็คือมันจะชื่อไฮเอ็นนะครับ ก็ระหว่างต่อสู้ Endeavor ก็ได้โดนแผลเข้าทางตาซ้ายนะครับ แต่ว่าพอสู้เสร็จปุ๊บก็ ให้ Recovery Girl รักษาครับก็คือผ่าตัดใหญ่อะไรอย่างนี้เลย แต่พอไอ้นี่ออกมาเสร็จปุ๊บ เขาก็แสดงให้เห็นว่าตาของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าหน้าเขาก็ได้เป็นแผลใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ลูกๆของเขาเนี่ยก็แบบเฮ้ยเป็นห่วงกันมากเลยเฮ้ยคุณพ่อต่อสู้แล้วแบบคุณพ่อเป็นแผลเฮ้ยตาซ้ายเป็นอะไรบ้างวะอะไรอย่างนี้ คือซีซั่นที่สี่อ่ะผมคิดว่าประเด็นหลักๆเลยนะครับจะมาอยู่ที่ครอบครัวของ Endeavor นะครับ ก็คือความรักความห่วงใยถึงแม้แบบพ่อก็จะทำตัวไม่ดีแต่สุดท้ายคือยังไงก็พ่อ คือสุดท้ายพ่อเนี่ยก็จะได้มาแสดงออกให้เห็นว่า พ่อเนี่ยก็ยังอยากที่จะดูแลลูกนะ ก็รักลูกนะอะไรอย่างนี้นะครับ ซีซั่นที่สี่เนี่ยเริ่มเริ่มมาผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับ Endeavor นะแค่เกี่ยวกับ Endeavor นะมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับว่า ก็แนวซึ้งเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าได้ออกมาทำเป็นอนิเมะผมก็รอดูอยู่เหมือนกันนะครับ ใน ปลายปลายปีของ สองพันสิบเก้า เนี่ย ก็จะมีเป็นอนิเมะออกมาแล้วนะครับ ของซีซั่นที่สี่นั่นเองนะครับ ก็รอกันต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะต้นปี สองพันสิบเก้า แค่นั้นเอง ต่อมานะครับผมก็จะเข้าเรื่องบทบาทที่ Endeavor เนี่ยได้ออกมาในอนิเมะนะครับ ว่าเขาเนี่ยออกมาตอนไหนบ้างอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ไปต่อเลย ตอนนี้นะครับจะเป็นช่วงซีซั่นที่สองนะครับของ My Hero Academia ภาคแบบอนิเมะนะครับ ก็คือ Endeavor เนี่ยเขามางานกีฬาสีก็อยากดูลูกตัวเองว่าเฮ้ยลูกฉันเนี่ยโชว์ความเก่งกาจได้เป็นแค่ไหนนะครับ หรือว่าดีแค่ไหนนะครับ ตัว Endeavor เนี่ยตอนนี้คือเขากำลังยิ้มที่ว่าลูกเขาเนี่ยจะกำลังใช้ไฟนะครับ คือก่อนสู้กับเดกุนั่นเองอ่ะทีนี้ประเด็นคือก่อนที่จะสู้กับเดกุ Endeavor ก็ได้ดู เหมือนกับแบบว่าเดกุเนี่ยได้ใช้การดีดนิ้วใช่ไหมแล้วทีนี้การดีดนิ้วของเขาเนี่ย ฟึบ คือมันได้สามารถสร้างแรงลมมหาศาลได้เลยนะครับ ทีนี้เขาก็มาบอกเดกุว่านายเนี่ยมีพลังที่เหมือนกับออลไมท์มากเลยนะ นายเนี่ยน่าจะเป็น คู่ซ้อมที่ดีสำหรับลูกฉันเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านออลไมท์ไปได้อย่างดีเลยนะทีนี้เดกุก็ยั่วเลยครับ บอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่ตัวแทนของใครทั้งนั้น ผมก็คือผมพลังมันก็เป็นของผม เพราะฉะนั้น ในการแข่งครั้งนี้จะไม่มีใครเป็นตัวแทนของใครแน่นอนทีนี้ครับ คือที่เดกุต้องการพูดอย่างเงี้ยก็ต้องการที่จะให้โชโตะเนี่ยได้ใช้พลังไฟนะครับ เพราะว่าโชโตะคิดมาตลอดว่าพลังไฟเนี่ยเป็นพลังของพ่อซึ่งมันเลวร้ายอย่างมากนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยโชโตะมีบาดแผลตรงตาซ้ายนะครับ คือมาจากตอนที่แม่เขาเนี่ยโดนน้ำร้อน ไม่ใช่แม่เขาโดนน้ำร้อนลวก คือโชโตะเนี่ยโดนน้ำร้อนจากแม่นะครับลวกเขาที่หน้านะครับ เพราะว่าบอกว่าเนี่ยแววตาของแกเนี่ยมันเหมือนพ่อของแกจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อน้ำร้อนสาดตูมเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้โชโตะก็แบบฝังใจเลยว่าเฮ้ย คือกูต้องห้ามใช้ไฟแน่นอน ต้องใช้แต่พลังของแม่ เพราะว่าคนที่เลี้ยงดูกูดีก็มีแต่แม่ เพราะว่า Endeavor ก็จะเลี้ยงดูโชโตะไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยโชก็ว่ากันไปนะครับ แล้วทีนี้ครับ Endeavor ก็แบบเฮ้ยเหวอเลยพอเดกุพูดอย่างนี้ Endeavor ก็แบบเหวอเลยแบบโอ้ทำไมเด็กนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับไอ้เนี่ยพอตอนที่โชโตะสู้กับเดกุเนี่ยเดกุคือมันใช้ดีดนิ้วเนี่ยดีดไปจนนิ้วแม่งหักหมดแล้วแต่ว่าเดกุพูดขึ้นมาว่า นายใช้แต่พลังน้ำแข็ง นายจะแบบนี่คิดสู้จริงจังหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดไม่สู้จริงจังก็กลับบ้านไป ไอโชโตะก็แบบโอ้อะไรเนี่ยเดกุมึงพูดขนาดนี้เลยเหรอเดกุก็แบบเออเข้าท่าแล้วแม่งจะได้ใช้ไฟแล้วได้ปลดปล่อยตัวเองทีแม่งใช้แต่น้ำแข็ง คือโชโตะแม่งใช้แต่น้ำแข็งจนตัวแม่งจะแบบแข็งแล้วอะ คือเข้าใจ feel ประมาณว่าแบบคือโชโตะเนี่ยมันเป็นผลงานของพ่อมันที่พ่อมันแบบภูมิใจมากครึ่งร้อนครึ่งเย็นเพราะว่าโชโตะเนี่ยครับคือสมดุลการที่ใช้ไฟเยอะเกินไปก็สามารถที่จะใช้น้ำแข็งเนี่ย ขึ้นมาเพื่อทำให้อุณหภูมิของร่างกายกลับมาแบบปกติได้และในขณะเดียวกันถ้ามันใช้น้ำแข็งเยอะเกินไปมันก็สามารถที่จะใช้ไฟเนี่ย เพื่อที่จะละลายน้ำแข็งที่แบบเกาะตัวมันได้คือมันสมดุลมากมันเป็นพลังที่แบบวิเศษมากๆทีเนี้ยทีนี้โชโตะก็แบบเฮ้ยตัวกูกลายเป็นน้ำแข็งแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออใช้ไฟขึ้นมาเพราะว่าเดกุพูดอย่างงี้มันก็แบบเหมือนมีไฟฮึกขึ้นมาว่าเออเนี่ยกูใช้ไฟนะมันเป็นพลังของกูที่ไม่เกี่ยวกับพ่อเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับไอโชโตะก็ใช้ไฟไปพ่อมันก็ยิ้มหวานเลยว่าแบบเออเนี่ยในที่สุด โชโตะก็โตสักทีนะที่ได้ใช้ไฟนะครับแล้วประเด็นหลักๆนะครับหลังจากกีฬาสีทีเนี้ยโชโตะก็ดูเฮ้ยเออเนี่ยมีใครมาทาบทามที่จะให้ไปฝึกงานด้วยมันก็ดูว่าแบบเออมีบริษัทของพ่อมันด้วยนี่หว่ามันก็แบบตอนแรกมันก็ชั่งใจแล้วว่าจะไปฝึกดีไหมแล้วทีนี้นะครับมันก็ไปฝึกครับเพราะว่ามันบอกว่า ผมเนี่ยไม่ได้มาที่ในฐานะลูกนะผมมาที่ในฐานะแบบฝึกงานแล้วผมก็ต้องการที่จะแบบเรียนรู้แล้วก็ก้าวข้ามผ่านคุณไปให้ได้แล้วก็แบบจะไม่ได้เป็นอย่างคุณนะครับ ก็คือโชโตะเนี่ยจะไม่ยอมเป็นอย่าง Endeavor เด็ดขาดก็คือไม่รักลูกนั่นเองนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นปมอย่างเดียวเลยที่อยู่ในใจของโชโตะนะก็คือเขาคิดว่าพ่อเขาเนี่ยไม่รักเขาซะเลยนะครับ เอาแต่แบบฝึกฝนให้เป็นอาวุธชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้น มาครับมาต่อกันอีกอย่างหนึ่งของ Endeavor นะครับก็จะเป็นช่วงที่เหมือน flashback กลับไปดูว่าเฮ้ยเนี่ย Endeavor มันทำยังไงกับโชโตะไว้บ้างโชโตะมันถึงไม่อยากที่จะใช้ไฟเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเป็นเหมือนความเจ็บปวดนะครับในวัยเด็กของโชโตะที่น่าสงสารของเรานะครับคนที่มีครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับที่เป็นพลังที่รู้สึกว่าเหมือนจะสมดุลมากๆนะครับในตัวเองก็คือไม่ใช่เหมือนผมคิดว่ามันสมดุลมากๆ Endeavor ก็ ผมคิดว่า Endeavor เนี่ยเขาต้องการที่จะฝึกแค่ให้โชโตะเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งแทนออลไมท์ให้ได้แค่นั้นครับแค่นั้นเลยจริงๆเพราะว่าผมก็เข้าใจนะครับความรู้สึกของ Endeavor เนี่ยที่เขาไม่สามารถก้าวข้ามผ่านออลไมท์ไปได้สักทีนะครับเพราะเขาคิดแค่ว่ามันน่าจะเป็นเพราะอัตลักษณ์ของเขาแน่ๆเลยที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถก้าวข้ามผ่านออลไมท์ไปได้นะครับเขาคงคิดแค่ว่าเอออัตลักษณ์ของเขาเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แบบอ่าอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็เลยมาคาดหวังในตัวโชโตะแทนนะครับนี่โชโตะก็แบบ ซีดเลยในวัยเด็กนะครับว่าแบบคือทำไมพ่อต้องทำกับผมแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับเออเป็นผมผมก็ รู้สึกว่าหวั่นเกรงกลัวเหมือนกันครับเพราะโดนฝึกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาเราก็มาดูที่ค่า stat ของ Endeavor กันบ้างนะครับ พลังเอาไปเลยครับ ห้า เต็ม ห้า ความเร็วก็ ห้า เต็ม ห้า เหมือนกันครับ เทคนิคก็ ห้า เต็ม ห้า เหมือนกันครับ ส่วนเรื่องความคิดอะไรอย่างงี้การวางแผนความฉลาดก็ สี่ เต็ม ห้า ครับ การทำงานเป็นทีม สอง เต็ม ห้า ครับ จริงๆผมคิดว่า ควรจะให้ หนึ่ง เต็ม ห้า นะสำหรับ Endeavor เพราะว่าส่วนมากผมเห็นเขาเนี่ย จะทำงาน เดี่ยวซะมากกว่านะครับสำหรับ Endeavor เพราะว่า เหมือนจะเป็นฮีโร่แนวๆแบบว่าฉายเดี่ยวนะผมคิดว่าอย่าง All Might เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเออเนี่ยมีการแบบฟอร์มทีมก่อนนะที่จะไปช่วยแบบอย่างตอนที่ไปช่วยบาคุโกใช่ไหม ตัว All Might ก็แบบเออจัดการรวมทีมก่อนนะวางแผนก่อนนะแต่ถ้าเป็น Endeavor ก็แบบว่าเออ พวกคุณไม่ต้องผมคนเดียวพออะไรอย่างนี้คิดว่านะ เพราะว่าอย่างตอนนั้น Endeavor ก็ถูกถูกแบบว่าเหมือนเอาไว้ข้างนอกอะ่ะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ยอมให้เขาไปสู้กับพวก villain ข้างใน ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่อาจจะแบบเพราะด้วยความหัวร้อนของเขาเกินไปแต่ทำให้แผนเสียอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นฮีโร่คนหนึ่งที่ทุ่มเทเพื่อความสงบสุขเหมือนกันแต่ว่าแนวคิดอะไรจะไม่เหมือนออไมท์อ่าอะไรอย่างนั้นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับในซีซั่นที่สี่เนี่ยก็คือดาบิครับดาบิเป็นใครครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับมาดูคือดาบิเนี่ยครับเขาเป็น villain นะครับแต่ว่าพลังเขาเนี่ยจะเป็นการใช้เปลวไฟเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นไฟสีฟ้านะครับที่แรงกว่าไฟสีเหลืองและสีส้มนั่นเองนะครับคือในตอนนี้ครับคือทุกๆคนเนี่ยกำลังสงสัยในซีซั่นที่สี่นะครับว่าเฮ้ยดาบิเนี่ยอาจจะเป็นลูกของ Endeavor หรือเปล่าเพราะว่าดาบินะครับมีมาคุย Endeavor แต่ว่าไม่ได้เรียก Endeavor นะครับเรียกชื่อจริงของ Endeavor อ่าเขารู้ได้ยังไง Todoroki Enji อันนี้ดาบิพูดนะครับอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นสงสัยที่ทำให้ผมคิดว่าเฮ้ย เป็นไปได้นะอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวดาบิเนี่ยอาจจะเป็นลูกคนแรกเลยนะครับและคิดว่าอาจจะเป็นการทดลองของตัว Endeavor ด้วยนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยถ้า Endeavor เนี่ยเป็นไฟ แล้วทีเนี้ยเขาอาจจะคิดว่าไฟแรงไม่พอแล้วมาแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นสายไฟเหมือนกัน และทีนี้ทำให้ลูกเนี่ยออกมาเป็นไฟที่แรงขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าไฟอาจจะแรงเกินไปจนทำให้ตัวดาบิเนี่ยมีบาดแผลฉกรรจ์นะครับที่ตัวที่ทำให้ต้องเหมือนกับว่า ตัวของดาบิเนี่ยมาเย็บเข้ากับอะไรไม่รู้ครับซึ่งเป็นสภาพที่น่ากลัวมากๆนะครับ แต่ว่าผม คิด ว่าถ้าเกิดว่าจะเชียร์ให้เป็นลูกคนแรกของตัว Endeavor เนี่ยมันก็จะมีประเด็นเยอะมากๆเลยครับเพราะว่า เหมือนจะมีเรื่องซับซ้อนที่เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า หลังจากตอนที่เหมือนดาบิมาทิ้งปมไว้เนี่ยตัวทางมังงะของซีซั่นที่สี่นะครับก็ ทิ้งเรื่องนี้ไปเลยหายไปเลย ผมตามอ่านไม่เจอเลยนะครับ คือเหมือนเขาก็เหมือนลืมๆเรื่องนี้ไปเลยนะครับ ปล่อยให้ผู้อ่านเนี่ยสงสัยกันตามๆกันเลยทีเดียว ต่อมาครับ ถึงอย่างสุดท้ายเลยนะครับ ที่เราจะพูดพูดกันเกี่ยวกับเรื่องประวัติตัวละครของ My Hero Academia ก็คือความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ คือตัว Endeavor เนี่ยครับความสัมพันธ์หลักๆของเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวลูกของเขาใช่ไหมครับ ก็คือตัวโชโตะเนี่ยจะเป็นหลักเลย เพราะว่า Endeavor เนี่ยเคี่ยวเข็นโชโตะมาตลอดเวลานะครับ ส่วนตัวลูกสาวของเขาแล้วก็ลูกชายคนนึงนะครับ ที่มีพลังไฟที่อ่อนกว่าตัวโชโตะเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาสนใจแต่ว่าโชโตะคนเดียวเท่านั้นเลยนะครับ only เลยนะครับ เพราะว่าต้องการฝึกให้โชโตะเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากกว่าทุกคนเลยในบ้านนะครับ แล้วส่วนตัวความสัมพันธ์ของ Endeavor กับตัวเมียของเขานะครับ หรือภรรยาของเขานะครับที่เป็นแม่ของโชโตะนะครับ ก็ไม่ค่อยสู้ดีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า Endeavor เนี่ยเขาใช้เป็นเงินเหมือนแบบไปซื้อตัวแม่มานะครับ จากตระกูลที่เป็นน้ำแข็งบริสุทธิ์เลยนะครับ เพื่อที่จะมาทำให้เกิดเป็นโชโตะขึ้นมานะครับ ก็ตอนแรกอาจจะไม่ได้เรียกด้วยความรักนะครับ แต่ว่าพออยู่ๆกันไปก็ผมคิดว่าทั้งสองคนนี้ก็น่าจะรักกันขึ้นมานะครับ ก็จากที่ผมได้อ่านมังงะในซีซั่นที่สี่เนี่ย ตัว Endeavor ก็มีความห่วงใยในตัวครอบครัวของเขาเหมือนกันนะครับ พอหลังจากที่เขาได้เป็นอันดับที่หนึ่งแล้วเนี่ย เหมือนเขาได้คลายทุกๆข้อกังขาข้อทุกๆอย่างคือเหมือนเขาเครียดมาตลอดเวลาเฮ้ยทำไมไม่ได้เป็นที่หนึ่งพอได้เป็นที่หนึ่งปุ๊บก็แบบเออ ทุกอย่างก็ปลดละ ปลดทุกข์ละคลายเครียดละก็กลับมาดูแลครอบครัวของตัวเองนะครับ ในซีซั่นที่สี่เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนได้ดูมากๆเลยนะครับ ตอนที่เป็นอนิเมะผมก็อยากดูเองมากๆเหมือนกันนะครับ ก็รอกันครับ ก็สำหรับความสัมพันธ์กับตัวครอบครัวผมก็คิดว่าก็ในซีซั่นที่สี่ก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาก็ดูแคร์ครอบครัวเขานะครับ ส่วนความสัมพันธ์ของ Endeavor กับ All Might นะครับ ในฐานะของสองคนนี้ก็จะเป็นแค่คู่แข่งกันครับ ก็ Endeavor เนี่ยก็จะไล่ตาม All Might มาตลอดเวลานะครับ ตลอดเวลาของเขาในการเป็นโปรฮีโร่เนี่ย Endeavor จะคอยไล่ตามไล่ตามตัว All Might มาตลอดเวลานะครับ ก็เหมือนมันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาครับว่าเออเขาจะทำอะไรดีเออกูอยากเป็นโปรฮีโร่อันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนความสัมพันธ์ของ Endeavor กับคนอื่นๆกับลูกน้องในบริษัทของเขาก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ก็ธรรมดาครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับ กับเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปประวัติของตัว Endeavor ฮีโร่ผู้ตามหลัง All Might มาตลอดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้กลายเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งแล้วนะครับ ในซีซั่นที่สามช่วงปลายๆนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำประวัติตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ส่วน ผลงานอื่นๆของผมที่ทำเอาไว้นะครับ ในก่อนหน้านี้หรือหลังจากนี้หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เป็น My Hero Academia ผมจะใส่เข้าไว้ใน playlist นะครับ ก็ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ